สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่ ประเทศลาวค่ะ
อยู่ใส่ละ นะออกทางช่องเม็กประเทศไทยนะคะ เข้ามาสู่วังเต่านะคะด่านวังเต่าที่ประเทศลาวที่จำปาสักนั่นเองนะคะ
ด่านวังเต่า
ที่นี่
ซึ่ง
นะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่รู้เหมือนกัน
มีอะไรแนะนำไหมคะ
อ๋อ โอ้เป็นก็จะเป็นผู้ชายลาวนะคะกินได้ค่ะอร่อย
ชายแดนนี้มีให้กินไหมคะ
ก็มีนะคะส่วนผู้ชายลาวน่ารักนะคะส่วนมากถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นพ่อค้าแซ่บเป็นพ่อค้าที่เป็นคนจีน
อ่า
ใช่ค่ะมาทำการขายของอยู่ที่ด่านตรงนี้แต่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตอนนี้เพราะว่าปกติเขาจะมา
จ้ะ
ช่วงประมาณสัก ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม
ใช่
ซึ่งเรามาวันธรรมดานะวันนี้วันอะไรคะวัน
วันนี้วันอังคารค่ะ
เออ
ใช่ก็เลยแบบเห็นไหมคะแบบบรรยากาศก็จะแบบดูไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ร้านแบบบางหลายๆร้านก็จะปิด ปกติมันจะพรึบเลยนะคะทุกร้านเลย
เออ ควรมาที่นี่ควรซื้ออะไรดีคะพี่บันนี่จ๊ะ
ก็ส่วนมากที่เขาซื้อก็จะมีซื้อเป็นพวกผ้าถุงค่ะเป็นผ้าถุงอย่างนี้เป็นเหล้าเป็นบุหรี่
เออ
อันนี้เป็นเหล้าเป็นบุหรี่เออ
บุหรี่เยอะมากราคาถูกนั่นเองเนาะแต่ก็ต้องเลือกให้ดีเด้
ใช่ใช่ แล้ว
นะคะ
แล้วก็กระเป๋าโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกระเป๋าร้านนี้อะไร
อืม นะใครที่อยากมานะคะด่านช่องเม็กตรงนี้นะคะก็มาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีรถโดยสารมาด้วยนะคะแล้วก็
ใช่
ทำเรื่องผ่านแดนเสียเงินไม่มากนั่นเองนะคะแล้วก็ข้ามมานะคะฝั่ง
อืม ค่ะ
ลาวได้
มารถตู้ก็สะดวกสบายค่ะคือรถตู้เต็มปุ๊บเขาก็พามาเลย
แมน เออ
ใช่ว่าดูผู้ชายคนนั้นสิเขามีลูกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
คุณพระดูค่ะ
สะพรึงแดดที่สุด
ค่ะแดดที่เมืองไทยว่าร้อนแล้วเจอด้านนี้ร้อนกว่า
นางแวะดูกระเป๋า นะคะร้านนี้ก็
ของใหม่ไหม
เป็นของใหม่นะคะกระเป๋านำเข้าเลย
อืม ใช่ค่ะของเพิ่งมาเลย
อู้แสงแดดแรงมากนะ ดูอาคารด้านนู้นดีกว่าเดี๋ยวพาไปดู อาคารด้านนู้นนะคะก็จะเป็นอาคารทรงลักษณะแบบลาวนั่นเองนะคะมี สิ่งที่สวยงามสต็อปคนน่าจะเดินต่อนะ อาคารทางด้านหลังนะคะเป็นอาคารนะคะที่มีเอกลักษณ์ด้านบนตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวนั่นเองนะคะถามว่ามองเห็นอะไรบ้างนะคะเท่าที่จำได้เนี่ยจะมีรวงข้าวแล้วก็พระธาตุนะคะ พระธาตุเอียงเกาะ เอ๊ะ สีทองทองนะคะสัญลักษณ์ประจำประเทศลาวเขานั่นเองนะคะแล้วก็มีอักษรลาวเยอะมากนะครับเป็นคนอุบลก็จริงนะคะแต่ว่าอ่านภาษาลาวตอนนี้อ่านไม่ออกเลยสักคำนั่นเองนะคะและแน่นอนนะคะว่าที่นี่นะคะเคยมาสมัยเด็กๆแล้วแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยนานมากนะคะมาครั้งนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะเมื่อก่อนเสียเงินเข้า5 บาทนะคะตอนนี้ทำด่าน เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ30-40 บาทนั่นเองใครที่จะมาก็สามารถมาท่องเที่ยวนะคะมาจับจ่ายใช้สอยเรื่องของนะคะของกินของใช้ของฝากนะคะเรื่องเหล้าแล้วก็บุหรี่เนี่ยเราก็ต้องตรวจให้ดีๆนะคะบางทีอาจจะได้ของปลอมบ้างนั่นเอง นะคะนี่คือนะคะตะเข็บชายแดนไทยลาวนะคะที่ช่องเม็กวังเต่าประเทศลาวนั่นเองนะจ้าแล้วพบกันใหม่